ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมอ่าวันนี้ผมอยู่ที่บ้านปะจิกครับปะจิกตำบลทัดบุก อำเภอปราสาทสุรินทร์พี่น้อง แถวบ้านนี่แหละก็วันนี้จะพาพี่น้อง มาดูครับ มาดูเหยื่อครับเหยื่อปักเบ็ดพี่น้องนะเพราะว่าผมเคยถ่ายแล้วครั้งหนึ่งปีที่แล้วนะปีนี้ได้เวลาแล้วก็เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชม เยี่ยมชมบ่อบ่อเลี้ยงกบอะไรต่างๆด้วยพี่น้อง เพราะว่า วันนี้ผมจะมาหาเหยื่อพี่น้อง อุปกรณ์มาแล้วครับ อุปกรณ์มาแล้วพี่น้องอ่าโอเค เดี๋ยวไปกันครับผม เอาถังไปพร้อมเลยครับผม นี่บรรยากาศนะครับ ปีที่แล้วก็ตรงนี้เลยพี่น้อง นะครับ แต่ว่าพี่เห็นพี่จะยืนอยู่ฟากนู้นเมื่อกี้พี่น้อง เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมบ่อฝั่งนู้นก่อนครับผม แต่ลูกออสน่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละ เดี๋ยวเก็บถังไว้นี่แหละพี่น้อง ไปแล้วครับ โอ้เปลี่ยนแปลงพี่น้อง คราวก่อนที่ผมมามาแบบรีบครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาปุ๊บปั๊บจับใส่เหยื่อกลับเลยพี่น้อง เออปีที่แล้วรู้สึกว่าจะ จะไม่มี <laughs> มีพี่น้องมีมีโอ้ยเต็มอีกแล้วครับผม นี่ครับพี่สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวลืมชื่อแล้วพี่อะไรเนาะ
พี่ชมพู่จ้า
พี่ชมพู่ครับผมพี่น้องโอ้ย
ค่ะ
เยอะแยะมากมายเช่นเคยพี่น้อง โอ้โห อันนี้ร่องรอยเก่าทั้งนั้นเลยใช่ไหมที่เลี้ยงทั้งนั้น
อันนี้ก็คือจะขยายออกมาจ้ะ ตรงนี้จะขยายออกมาก็คือเอา
อ๋อ
ลูกกบลง ตรงนี้
โอ้โหพี่น้องพี่น้องเออเฮ้ย <laughs> มาที่ไรก็ไม่เคยขาดครับ มีตลอดพี่น้องมีตลอด โอ้ ไซส์นี้กี่เดือนพี่ถึงเดือนยัง
ยังค่ะ นี่เพิ่งจะลงได้อาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่าโอ้
จ้ะ
พี่น้อง นี่เลยครับปีที่แล้วผมก็เคยมาถ่ายคือที่นี่จะไม่ขาดเลยนะครับลูกกบลูกออสนั่นแหละ มีตลอดทั้งปีนะพี่เนาะ
จ้า มีทั้งปีเลยจ้ะ
มีทั้งปีพี่น้องก็อยู่ไม่ห่างจากบ้านผมหรอกครับ ประมาณสิบกว่าโลครับผม นี่โอ้โหใหญ่ใหญ่ๆเลยพี่น้องอันนี้ อันนี้แม่พันธุ์ใช่ไหม
อันนี้แม่พันธุ์จ้ะ
แม่พันธุ์พี่น้องนะ เดี๋ยวไม่เชื่อปีที่แล้วผมก็ถ่ายปีนี้ผมก็ถ่ายนั่นหมายถึงว่าทุกทั้งปีแหละครับ มีมีแน่นอนพี่น้อง นะเพราะว่า ก็คือพี่ก็ทำอันนี้เป็นหลักเลยเนาะอยู่บ้าน
ค่ะค่ะ อยู่บ้านเป็นอาชีพเลย
เป็นอาชีพเลยพี่น้องอาชีพ
แม่พันธุ์
แม่พันธุ์บาสนี่พรีเซนเตอร์ครับตัวน้อย
<laughs> ดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะก่อนเร็ว <laughs>
<laughs>
เอ
ทาง้เยี่ยมชมทางนู้นก็ลูกออสทางนู้น
ย ไอ ไอ ฝั่งนู้นอะไรพี่
อันนี้พ่อพันธุ์ทางนี้พ่อพันธุ์
อ๋อ
ก็คือจะแยกกัน
อ่ะ นี่พ่อพันธุ์ครับพี่น้อง
จ้ะอันนี้จะแยกกันนี่พ่อพันธุ์
นี่เดี๋ยวดูก่อนพี่น้องมีตัวไหนหล่อๆหน้าตาดีหน่อยไหม
หน้าตาดีๆเหลืองๆเหลืองๆเนี่ยหน้าตาดีๆหน่อย่
<laughs> เออ นี ไอแบบไหนที่ว่าเป็นเป็นแบบเป็นพ่อพันธุ์หลักเลยพี่ในบ่อ
พ่อพันธุ์หลักนี่จะเป็นเนี่ยไอตัวสีเหลืองๆเนี่ย
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่เนี่ย
โอ้เหมือนกบเผือกเลย
จ้ะนี่แหละ
นี่ทำไมมันตุ๊กนิดเลยนี่โอ้ยน้อง
นี่พ่อพันธุ์
นะครับพ่อพันธุ์แม่หมื่นครับผม <laughs> พ่อพันหนึ่งแม่ตัวหมื่นหนึ่ง <laughs> โอ้ยนี่ผมชอบอย่างหนึ่งพี่น้องมันมีหญ้ากระโดดเข้าซุกอะธรรมชาติมากเลยอะ นี่เนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ย มันจะซุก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 ไปอย่างเงี้ยครับ นี่มันเหมือนกบมันเหมือนแบบกบธรรมชาติอะ เห็นไหมพี่น้อง เหมือนสมัยแต่ก่อนนี่เด็กๆที่ผมไปหายิงกบตาม ตามสระตามอะไรตามป่าตามคันไอ้ว่าไรไปนะมันจะกระโดดซุกๆไปอย่างนี้แหละ อ่า นี่พี่น้องเพราะฉะนั้นย้ำครับมีทุก มีตลอดทั้งปีพี่น้องมีตลอดทั้งปีนะครับผม
มีทุกปี
ทุกปีมีแล้วก็มีทั้งปีด้วยอ้าว อันนี้ใหญ่กว่าฝั่งนู้นเหรอพี่เท่ากันไหม
จ้าอันนี้จะจะรุ่นแล้วจะเข้าสองอาทิตย์ไอ้นั่นอาทิตย์กว่านี่จะเข้าสองอาทิตย์แล้ว
พี่น้องโอ้โหนี่ครับมีมดมีอะไรกินด้วยครับเป็นธรรมชาติเออเฮ้ย นี่ อากาศร้อนจนทำไมมา อะไรเหมือนอากาศหนาวมากลมกลมกลมอยู่ <laughs> มาตุ่มมาโฮมกันอยู่ดิ
เข้าตาทางนอกอุ่น
ก็ตากแดดพี่น้องตากแดดเฮ้ย ผมชอบมากผมชอบมุมนี้มาก มุดก่อนมุดก่อน ผมชอบมุมนี้มากผมชอบเวลาที่เขาไปกองกองกันอยู่เหมือน เหมือนคนอยู่ไอ้ริมทะเลนะครับกลางร่มแล้วไปซุกกันอยู่เนี่ย
แต่ช่วงนี้ก็ห้ามอยู่รวมกัน
ห้ามอยู่ใกล้กันเขาบอกอยู่เย้หนอ
แต่ก็
<laughs> เนี่ยช่วงนี้ก็ห้ามอยู่อยู่คนอะไรคนละสองเมตรนี่
รวมกันเลยน่ะ
<laughs> เอ้ยฝ่าฝืนนะนี่ชุดนี้กลุ่มนี้ <laughs> จะเอาไปปักเบ็ดให้หมดเลย <laughs> เอ๊ ไม่ฟังประกาศเลยชุดนี้เนี่ย แหมกอดกันแน่แน่กอดกันอีกเอ้ยเขาอยู่กันห่างๆกัน หน้ากงหน้ากากก็ไม่ใส่นะพวกเธอเนี่ย <laughs> เซลกบ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้เย็บหน้ากากใส่ให้
เออพี่ว่าจะเย็บหน้ากากใส่ให้กบเออแล้วจะใส่ยังไงพี่น้อง ไม่มีหูเกี่ยวด้วยเอ้า จะเกี่ยวยังไงทีนี้ล่ะ เอ้าใส่หน้ากากไหมเดี๋ยวเจ้าของจะเย็บ จะเย็บ <laughs> เออผ้าปิดจมูกให้ <laughs> เอ้ยนี่ ชอบมากครับชอบแบบ เออเห็นว่าเขาอยู่ตามธรรมชาติอย่างนี้ด้วยมีหญ้าให้เขาขึ้น ชิวเลยอ่ะพี่น้องเราจะไปดู บ่อลูกออสครับอ่าที่เราจะเพาะเอ้ยที่เราเพาะเราก็จะเอาไปปักเบ็ดอันนี้อะไรพี่พ่อพันธุ์ไม่พันธุ์
อันนี้ลูกนี่พร้อมจะขายนี่ตัวนี้ นี่คือตัวละบาท
ตัวละบาทพี่น้องแอนนั้นแรน
นี่ตัวละบาท
นี่ตัวละบาทนะครับ
นี่ขายคือจะพร้อมจับให้ลูกค้า
ช่วงนี้มีมีลูกค้ามาเรื่อยๆไหมพี่
จ้ะก็มีมาเรื่อยๆฝั่งโน้นคือคัดออกตัวมันใหญ่ก็คือคัดออกเรื่อยๆถ้าเอาไปรวมกันไม่ได้เดี๋ยวมันกัดเขาโน่นๆเดี๋ยวมันกินตา
ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น อ๋อ กินอย่างนี้ต้องใส่หน้ากากมันจะได้กัดไม่ได้ <laughs> กบช่วงนี้ยุคนี้ต้องใส่หน้ากากด้วยพี่น้องไม่ได้
นี่เพิ่งจะเพาะเมื่อเมื่อตอนเช้านี่เพิ่งจะเอาออกมา
อ๋อ
คือแยกออก คือพวกนั้นยังไม่ชุดนั้นยังไม่เพาะก็คือเพาะเป็นชุดๆแยกกัน เอาออกเมื่อเช้าไข่เมื่อเช้าเนี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวถามก่อน เอาหน้ากากไหมจ๊ะ
ตัวตัวดำๆนะใส่หน้ากาก
ให้พี่น้องลองคิดดูนะขำๆเราจะทำที่เกี่ยวให้เขาตรงไหนเนี่ย เพราะว่าจะใส่จากหน้า
ใส่ใส่ครอบเลยไหมใส่ยางยืดครอบ
ใส่ครอบ ใส่จากไอ้นี่แล้วครอบมาที่ก้นกบ
มีตัวผ้าไม่ออก
อะไรกูจะแซวกบแล้วพี่น้องเลย ครับมันต้องหาเรื่องขำครับช่วงนี้ไม่ได้เครียดเดี๋ยวเครียดอันนี้จะปลูกอะไรพี่กบอีกวะ
อ๋ออันนี้จ้ะอันนี้ก็จะขยายออกมา
อ่าจะขยายออกมาพี่น้อง
นี่คือบ่อ บ่อเลี้ยงบ่อขุนกบขุน
นี่ครับปีที่แล้วมาก็ยังมีหมูมีอะไรปีนี้น่าจะยังไม่ได้เลี้ยงไงพี่มีไหม
มีจ้ะนี่กำลังจะคลอดคลอดสิ้นเดือนนี้แหละ
พี่น้อง คลอดมาใส่หน้ากากให้อีกหมู
นู่นทางโน้นจ้ะ
<laughs> ช่วงนี้ไม่พ้นหน้ากากครับคุยเรื่องอะไรต้องหน้ากาก
แต่
ไหนนะโอ้ ว้าวทำไมมันเป็นสีนี้แล้วครับ
อ่านี่ พันนี่ดูล็อก
โอ้
ดูล็อก ดูล็อกร้อย
ดูล็อก ดูล็อกร้อยพี่น้องอันนี้ก็เพาะลูกขายมันเพาะลูกขายเหมือนกันนะ
พันแท้ จ้ะจ้ะนี่เพาะลูกขายนี่คือมาเป็นแม่พันธุ์
อ๋อได้ได้สักชุดหรือยังพี่
ยังนี่คือแม่สาว
แม่สาวเนาะ
พร้อมจะผสม
เอาแล้วถ้าพ่อพันธุ์เราก็ลงลงเชื้อเอาหรือว่าไง
เชื้อผสมเชื้อเอา
ส่งเชื้อเอาโอ้พี่น้องพันธุ์อะไรนะพี่
ดูล็อกร้อย
ดูล็อกร้อยเออพี่น้องเผื่อท่านใดนะครับอยากได้พันธุ์หมู ครับดูล็อกร้อยอ่าลูกหมูก็เดี๋ยวรอหรือไม่ก็เดี๋ยว
ลูกหมู
ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เผื่อสอบถามอยากได้
จ้ะ
หมูอยากได้กบนะครับโซนอำเภอปราสาทใกล้ๆแถวนี้พี่น้อง
อันนี้จะคลอดแล้วนี่สิ้นเดือนจะคลอดแล้ว
นี่ ว้าว เย็บหน้ากากรอได้เลยครับผม <laughs> ใส่ให้หมูเออหมูยังพอมีมีหูให้เกี่ยวอยู่
นี่เห็นไหม ต้องมีหูมีอะไรเนาะ
<laughs> แล้วกบจะไปเกี่ยวยังไง
เอาอ้าปากเลยหนู
เออพอแล้วครับอ่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปดู บ่อเพาะกันครับบ่อเพาะอ่ะแล้วก็ไปดู ขนาดลูกออสครับอ่า
นี่ก็เต็ม
อันนี้ก็เต็มอยู่ใช่ไหมพี่น้อง พี่พี่น้องพี่น้องดูครับมีรถ นี่อยู่ในนี้เต็มเลยนี่ ผมชอบมากครับชอบเอ่อไม้ไผ่ที่สานนะครับเนี่ยกันนกกันไก่ อะไรก็ว่ากันไปพี่น้องคลาสสิกคลาสสิกครับผม นี่ครับอยู่แบบบ้านบ้านเราพี่น้องจะยึดอาชีพตรงนี้เป็นหลักเลยเลี้ยงครอบครัวนะครับผม
อันนี้ไข่เมื่อเช้านี่นะพี่เอาแม่ออกนะไข่เมื่อเช้านี่
นี่ไข่เมื่อเช้าครับ น้อง เต็มเลยโอ้ไอชุดชุดชุดที่อยู่ในนั่นทั้งหมดใช่ไหม
จ้าจ้านั่นแหละที่เอานี่มันได้สี่บ่อ นี่อีกบ่อนึงนี่บ่อนึงสามบ่อ
นี่พี่น้องเพาะตลอดบ่อนี้แหละ หมุนไปหมุนมาพี่น้องหมุนอยู่แต่ตรงนี้แหละ
หมุนจนวิ่น
หมุนจนวินแล้วครับเนี่ย อันนี้อันนี้ กี่วันแล้วพี่
อันนี้เพิ่งได้อาทิตย์
ประมาณ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งพี่น้องหางแหลมๆมาแล้ว
อ่านี่อาทิตย์หนึ่ง เนี่ยอันนี้ตัวนี้เขาเกาะเนี่ยมีไข่ ตัวนี้เกาะนี่เลยพร้อมที่จะตักออกไปอนุบาล
โอ้ยพี่น้องโอ้
พร้อมจะตักออกไปอนุบาล
ย นี่ ลอยคอมาแล้วครับ
นี่ก็เหมือนกันเนี่ย กระโดดลงเลย
นี่ พี่น้องเขาทำเหมือนในนั่นเลยครับเหมือนแพหวานแหเลย
ให้เกาะ
<laughs> นี่ครับมัดมัดห่วงงูให้ขึ้นเหมือนแพหวานแหกันนี่
ให้เกาะอยู่เลย
ครับ อันนี้ไม่ค่อยเหลืองดำเหมือนผมหน่อยพี่น้อง <laughs> สีผิวจะคล้ายกัน <laughs> เออเอาอันไหนวันนี้อันไหนพอดีพี่พอเกี่ยวเบ็ดได้ปักเบ็ด
เกี่ยวเบ็ดได้นะทางนี้
อ่าพี่น้อง เราจะไปดูก็ไปดูที่เราจะ เอาไปปักเบ็ดนะครับผม ไปเป็นเหยื่อไปเป็นเหยื่อ ครับคนเราไม่เลือกอาชีพก็อยู่ได้พี่น้องไปเรื่อยๆครับผม
อันนี้ อันนี้ก็มีแล้วนี่ก็ขึ้นแล้ว
วันก่อนผมเอาบ่อไหน
บ่อนู้นที่ตักเอกที่ตักไปรวมกับทางนู้น
อ๋อ
นี่แหละรุ่นเดียวกันนี่แหละนี่
นี่แหละพี่น้องนี่แหละเอา
ตักเลยไหม
เดี๋ยวดูกันเอาเลยพี่เอาร้อยหนึ่งแล้ววันนี้ยังไม่ได้เทน้ำใส่ถังเลย
ไม่ถูก
เดี๋ยวใส่น้ำก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาดูเขาตักอ้าวนี่ กองเชียร์กองหนุนครับเดินตามตลอด นะพี่น้องระหว่างที่รอพี่จะหาที่ตักลูกออสนะครับ พาดูบ่ออื่นๆก่อนเยอะมากครับผมเต็มไปหมดเลยพี่น้อง นี่ครับเยอะมากนะครับมีเกือบทุกบ่อนะครับที่กำลังวางไข่ด้วย กำลังเพาะเป็นลูกอันนี้อันนี้ก็เป็นไข่อยู่ครับนี่ นี่ครับไข่พี่น้อง ไข่กบนะครับ ที่มาลองเพาะอึ่งดูบ้าง
นะ
มาลองเพาะอึ่งดูบ้าง
อึ่ง
อึ่งเผาก็กรดอ่ะ
อึ่งอย่างอย่างนี้มันออกได้นะ
ออกได้เหรอ
จ้าออกได้เพราะว่าพี่เคยเอาเอามาเลี้ยงเอามาเอาใส่แล้วทีนี้ตะกุยตะกายขึ้นเลย
อ๋อ
ปีนขึ้นน่ะเหมือนในนั่นเลย เหมือนเอเลี่ยน เหมือนเอเลี่ยนเลยอ่ะ
ที่บอก อึ่งเผานี่ปีนขึ้นเหมือนเอเลี่ยน อึ่งเผาหรืออึ่งยางอึ่งเผา อ๋ออึ่งยาง เฮ้ย อึ่งยางไอ้ยิงกระโดดบ้านเราเคยเพาะไหม นี่พี่น้องมีอยู่หลายบ่อครับอันนี้ก็น่าจะตากบ่อแล้วครับตากบ่อเตรียม นี่ พี่น้อง ผู้หญิงนะครับผู้หญิงนะครับเพาะกบเลี้ยงกบสร้างรายได้อยู่บ้านอยู่ในชุมชน ก็ทำอย่างนี้มาตลอดพี่น้อง ผมได้รู้จักเมื่อปีที่แล้วนะครับที่ผมมาถ่ายลงแหใกล้ๆแถวนี้ แล้วก็ได้มาหาเหยื่อหาอะไร เต็มแล้วครับเยอะมาก เออว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวรอพี่แกนี่ก่อนนี่นะ หาที่ตักก่อนครับผมไม่รู้วางไว้ตรงไหน มาแล้วพี่น้องที่ตักมาแล้วเราจะได้ดูลูกออส โอ้ โห
รถ
นี่พี่น้อง เดี๋ยวปึ๊บโอ้โห เป็นออสเป็นกบเป็นอะไรก็ว่ากันไปพี่น้อง
ไม่ใช่น้ำเต็มแล้วกัน น้ำเยอะไปไหม
ไม่รู้เลยพี่ตัวนี้หรอมั้งขนาดหรอ
นี่ลูกออส
โอ้ พี่น้อง
อืม นู่น
ใส่ครับใส่ใหญ่ใส่สวยเลยพี่น้อง อ้วนจำม่ำ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห
นี่
พี่น้องโอ้โห นี่ทาง ทางทางอื่นถ้าเขาเห็นก็อะไรนะห่อหมกฮวก
ลูก ลูกพวก
หมกฮวกห่อหมกฮวก ได้ครับฮวกช่วงนี้ครับเนี่ยต้องเตรียมเย็บหน้ากากให้อีกเยอะเลยครับ เออ โอ้ยพี่น้อง โอ้ โห
เอ อ
มาอีกแล้วครับพี่น้อง
นี่
พอแล้วมั้งพี่กี่รอบแล้ว
จ้ะ
โอ้พี่น้องอู้ อู้เดี๋ยวผมขอดูตัวนี้ทำไมมันหางมัน ยาวจัง
นี่ มันมันเป็นกบเหมือนเหมือน สีเผือกน่ะกบเผือกเนี่ยนี่ออกมาจะเป็นสีขาวๆเห็นไหมที่เป็นเหมือนพ่อพันธุ์น่ะ
เนาะ โอ้โห
เนี่ยตัวนี้
ตัวยาวตัวใหญ่ตัวอ้วนหางยาวพี่น้อง
อ่า
เรียบร้อยครับผมอ่า
จ้า
นะพี่ชมพู่ใช่ไหม
จ้า
พี่ฝากเบอร์อีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมายาวๆเลย
ศูนย์เก้าสามห้าหนึ่งหก สามศูนย์เจ็ดเจ็ด
ครับผมมาพี่น้องพี่ชมพู่เด้อครับอยู่ทาง
ค่ะ
อ่า
ประทัดบุค่ะบ้านประจิก
ประทัดบุ ประจิกประทัดบุปราสาทสุรินทร์เผื่อว่า เอฟ ซี ท่านใดอยู่ใกล้ๆโซนนี้นะครับ อยากได้กบ อยากได้หวกไปปักเบ็ดหรืออยากได้ลูกหมูอะไรเนาะเมื่อกี้
ลูกหมูดูล็อกร้อย
พัน ดูล็อกร้อยนะครับก็โทรสอบถามอะไรได้ตามเบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้น
ค่ะตามเบอร์
ไว้ให้เลยโอเคพี่น้องผมลาแล้วครับคลิปนี้อ้าวพี่ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ